อีกแล้วครับ ปากฮู เป็นได กับล้างมาใหม่ๆ โอ้โห ฮอยโกยอีกแล้วครับ โกย โกย พุ้นนะ ฮอยโกย ฮอยกัดครับนี่ นี่ครับ โกยลงมานี่ นี่ นี่ครับ นี่ นี่ ช่างจ่อยวางไว้ปากฮูนี่เด้ เห็นเนาะ โอ้ ดึงเข้าฮูครับผม ใส่หยังแน่ รสดี โอ้ ผงนัว ผงนัว
ใส่ผงนัว
นี่ ใส่ผงนัวครับผม มันฮ้อนๆ แล้วก็ใส่ลงไปครับผม นี่ เดี๋ยวก็เหลืองอุ้ยหุยครับ พบกับผมในช่องช่างจ่อยครับผม โอ้ หลังจากที่หนูบ่เข้านะครับเนาะ คลิปที่แล้วถ้าคนติดตามช่างจ่อยอยู่ก็สิเห็นนะครับเนาะ คลิปที่แล้วหนูบ่เข้าครับ ช่างจ่อยเลยสิเอากับมาล้างครับนี่ เอากับมาล้าง ล้างไว้ก่อนครับ ล้างพวกกลิ่นหนูกลิ่นเหยื่อเฮานะครับเนาะ กลิ่นน้ำยา ออกซะก่อนครับ ออกซะก่อน มันบ่เข้า มันบ่เข้า เฮาก็ต้องล้างก่อนครับ ล้างออก เดี๋ยวช่างจ่อยสิไปใส่มื้อแลงนี่แหละครับนี่ สิไปหาหม่องใส่มื้อแลงครับผม เดี๋ยวก็มาลองเบิ่งครับ ว่าล้างแล้วสิมีแต้มมีโตบ่ คลิปที่แล้วบ่ได้พอแต้มครับ หมายบักอย่างสวยครับ อย่างที่ช่างจ่อยถ่ายให้เบิ่งนะครับเนาะ หมายอย่างงามเลย ข้างป่าอ้อยครับ หมายอย่างงามบ่ได้พอโต นี่ช่างจ่อยก็บ่ได้ล้างน้ำแฟบนะครับเด้อ ล้างน้ำเปล่าครับ เอา เดี๋ยวไปเจอกันอยู่หมายครับผม แลงๆ พุ้นละ ปากฮูอีกแล้วครับ ปากฮู เป็นได กับล้างมาใหม่ๆ <laughs> รูสวยๆ เหยื่อหอยครับ เหยื่อหอย ผมนี่ก็จนย่างมาถึงท่งที่สองแล้ว โอ้โห เบิ่งเรื่องโน่นโน่นโน่น บัดดี้ บัดดี้ เข้ามืออ่ะท่าน ครับ เพิ่งจะมาเจอครับ ฮอยกัดหญ้าเขียวๆ นี่ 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 นี่ครับนี่ แบบนี้คืออยู่ครับนี่ เหยื่อหอยใส่ไว้แล้วครับผม เดี๋ยวมันสิมานี่แหละครับนี่ ช่างจ่อยย่างเลาะเบิ่งเมื่อกี้นี่ นี่ครับนี่ นี่ นี่ ฮอยกัดเขียวๆ เลยครับนี่ นี่ครับนี่ หนูน้อยคือหนูใหญ่บ่ฮู้จักเด้อครับนี่ เอามันกัด เดี๋ยวช่างจ่อยก็สิใส่ไว้แถวๆ นี้แหละครับ กับเหลือหลายหลังอยู่ครับผม ท่งที่สองแล้วครับนี่ โอ้โห ฮอยโกยอีกแล้วครับ โกย โกย พุ้นนะ ฮอยโกย ฮอยกัดครับนี่ นี่ครับ โกยลงมานี่ นี่ นี่ นี่ครับ นี่ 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 นี่ครับ นี่ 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 นี่ครับ ฮอยโกยครับผม นี่ช่างจ่อยก็ใส่ไปนี่ครับ นี่ ฮอยมันโกยครับ ใหม่ๆ ครับตัวนี้ ใหม่ๆ ครับนี่ กับกะล้างมาใหม่ๆ ครับผม บัดดี้ไปทางไหนแล้ว บัดดี้ยังใส่บ่เบิดอยู่ ทำพูดมั้ง อ่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นมาลุ้นกันครับ ว่าสิมีแต้มมีโตบ่เนาะครับเนาะ มื้อนี้ช่างจ่อยก็ขอตัวไปใส่กับกันครับ กับก็ยังเหลืออยู่ครับนี่ ฟาราจิ๋วครับผม สวัสดียามเช้าๆ ครับผม พาออกมายามหนูคือเก่าครับ นี่เบิ่งบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาครับ ตอนเช้าๆ ซะก่อน โอ้ อากาศหนาวครับมื้อนี้ 17 องศาครับ บ้านช่างจ่อยมื้อนี้ อำเภออรัญ จังหวัดสระแก้วนะครับเนาะ ช่างจ่อยก็ใส่เลาะๆ คลองออกไปนี่ครับนี่ ท่งแรกครับนี่ ท่งแรก พู้น แล้วก็ยาวขึ้นไปพู้นครับ พู้น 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 ไปไกลพู้นละ หายากครับ หมายหายากครับ เป็นจั่งใดนี่ หลังแรกช่างจ่อยใส่ไว้นี่ครับ ก็ฮอยเก่าเขาใส่ครับ บ่ได้หากินแต่ช่างจ่อยนะครับเนาะ คนอื่นเขาก็หากินครับผม เป็นยังไง เป็นยังไง โอ้ย หลังแรกเงียบกริบครับผม เก็บแล้วก็มาลุ้นกันต่อครับผมนี่ ไปจังซี่เลยครับนี่ คลองน้ำมันแห้งนะครับเนาะ จะได้สักแต้มสักตัวไปเนาะ เงียบกริบคือเก่าครับผมนี่ เบิ่งมาสี่ห้าหลังเงียบกริบครับผม นี่ช่างจ่อยจะให้เบิ่งหยังครับนี่ นี่ครับหมายเก่าเขาครับผมนี่ นี่ครับนี่ เอ้า กับผู้ใดล่ะ เก็บกลับได้หลังหนึ่งครับผมนี่ โอ้ น่าจะเป็นของเจ้าวางไว้นะครับเนาะ ไปลุ้นกันต่อครับผม ว่าสิมีแต้มมีโตบ่มื้อนี้ เออ เงียบกริบ เงียบกริบครับผม เขาเอาไปกินเบิดละมั้ง นี่ครับ ช่างจ่อยกับหมายเก่าเขานี่ นี่ครับนี่ นี่หมายช่างจ่อย ใส่ไปเลยนี่ ช่างจ่อยวางไว้ปากฮูนี่เด้ เห็นเนาะ โอ้ ดึงเข้าฮูครับผม โอ้ ดึงเข้าฮูหลุดครับผม โอ้ หลุด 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 โอ้ กับหลังนี่น่าจะอ่อนเนาะครับเนาะ น่าเสียดายครับผม น่าเสียดายครับผม หลังเมื่อกี้นี่ โอ้ หลุด กับน่าจะอ่อนนะครับเนาะ กับมันเก่าแล้ว โอ้ ลากเข้าไปจนได้ฮู จนเชือกตึงเป๊ะนะครับเนาะ ครับผม นี่ก็เป็นการหาอยากหากินของชีวิตของคนบ้านนอกบ้านนา วิถีชนบทนะครับเด้อ นี่แหละ แต่พ่อแต่แม่เพิ่นก็สอนมาจังซี่ครับผม พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นบอกมาครับ ช่างจ่อยก็เป็นคนมักหากินมาแต่น้อยแล้วครับผม นี่ครับหมายเขานี่ ช่างจ่อยไว้ไว้ นี่ อยู่นี่หลังหนึ่ง ฟ้าลั่นครับนี่ อยู่นี่ ของช่างจ่อย โอ้ย เงียบกริบครับผม ในคลองก็เบิ่งมาเรียบร้อยครับผม โอ้ มีอาการหลังหนึ่งครับ ดึงเข้าไปในฮูครับผม โอ้โห น่าเสียดายครับ สิพอได้อยากได้กินบ่มื้อนี้ครับผม มื้อนี้ไกลครับ ย่างไกลพู้นแหละ ย่างไปเรื่อยๆ อยู่นี่หลังหนึ่ง มีแต่ฮอยขี้เก่าเขาครับผม เขาใส่ไว้ อันนั้นแล้ว เขาใส่ไว้จนช่างจ่อยบ่ได้มา เอ้ย น่าเสียดายครับผม ท่งนี่ มาตั้งแต่เขาเกี่ยวทีแรกน้ำยังหลาย บ่มีหนู โอ้ย นี่ครับนี่ ปากฮูหลังที่ถ่ายให้เบิ่งนี่ก็ได้นี่ นี่ เงียบกริบครับผมนี่ ครับ จุดนี้ก็หลายหลังอยู่ครับนี่ สามหลังสี่หลังมั้ง นี่ครับ นี่หมายเก่าเขา <laughs> นี่ครับนี่ ต่างคนต่างหากินครับ หมานไผหมานมันครับผม เป็นยังไง เป็นยังไงหลังนี้ มันคืออะไรเหรอหลังนี้เนี่ย โอ้ เงียบกริบครับผมนี่ ฝรั่ง ครับผม เบิ่งมาแล้วเงียบกริบ เงียบกริบครับ จุดเมื่อกี้นี่ก็สามสี่หลังก็เงียบครับผม ท่งนี่น่าจะเหลือสองหลังสุดท้ายนะครับเนาะ เดี๋ยวไปลุ้นกันเบิ่งว่าสิมีแต้มมีโตวะ เหลือสองหลังขึ้นหลังเดียวเนาะ โอ้ย น่าจะหลังเดียวเลยครับ น่าจะหลังเดียวเลย เพราะอันนี้มันหมายเขาครับ นี่ เดี๋ยวช่างจ่อยให้เบิ่งครับ นี่หมายเขา ช่างจ่อยนึกว่าจะหมายช่างจ่อยครับนี่ เออ พู้นแหละ ช่างอยู่พู้นแหละมา ไปครับไป เอาไปลุ้นหลังสุดท้ายของท่งนี้กันครับผม ฟ้าลั่น ฟ้าลั่นจะลั่นไหม จะเป็นยังไง จะเป็นยังไง เสร็จละ เสร็จละครับ เสร็จละครับ มันกลับล่ม โอ้ ล่ม ลั่นแต่บ่ถืกครับนี่ โอ้โห น่าเสียดาย อิหยังวะ นี่ขนาดใส่ซ้ำฮอยเก่าเขาเด้ครับนี่ นี่ นี่ เออ ไป เดี๋ยวไปลุ้นท่งที่สองกันครับผม โอ้ น่าเสียดาย ท่งนี่พลาดสองหลังเลยครับผม ขนาดขี้เก่าเขาเด้ครับนี่ เออ ครับผม ตอนนี้ช่างจ่อยก็มาถึงท่งที่สองครับผม ท่งที่สอง โอ้ เหลือมาท่งนี่บ่กี่หลังแล้วครับ ส่วนมากจะเป็นฟ้าลั่นครับ เหลือมา 6 เดือนก็เหลือมาอยู่ครับ สามสี่ห้าหลังนี่แหละมั้ง ช่างจ่อยก็จำบ่ได้แล้วครับเนาะ นี่แหละท่งนี่เบิดท่ง อันนี้คันนี่บัดดี้เพิ่นใส่แล้วนี่ เพิ่นใส่ไว้ หมายก็ขาวแม่นเบิดแล้วครับนี่ นี่ครับนี่ ตอนนี้ก็แม่นครับ โอ้ย บัดดี้เพิ่นก็ย่างยามอยู่พุ้น พุ้น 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 ไกลๆ พุ้นครับผม ไปครับ ไปลุ้นกันครับผม ว่าสิมีแต้มมีโตบ่มื้อนี้ หลังจากที่ท่งแรกแห้วมาแล้วครับผม ไปลุ้นหลังแรกของท่งนี้กันครับ น่าจะเป็นฟ้าลั่นจิ๋ว ฟ้าลั่นจิ๋ว เป็นจังไดล่ะ หม่องห่างๆ เอ้ย ท่งนี้ก็ได้ โอ้ย เงียบกริบครับนี่ นี่มันหนาเด้นี่ เอ๊ะ ครับผม ไปลุ้นกันต่อครับ นี่มุมนี่ โอ้โห เกือบ 10 หลังครับนี่ เบิ่งไม้ขาวๆ แม่นเบิดเลยครับ หนึ่งของบัดดี้อยู่ฝั่งพุ้นครับ สามหลัง ของช่างจ่อยอยู่ทางนี้สี่หลัง ห้าหลัง ฝั่งพุ้นอีกครับผม ล้อมไว้ ล้อมไว้ จะเป็นยังไง หม่องนี่แหละครับ ที่ว่าดีกว่าหมู่ครับ มีฮอยกัดเขียวๆ แน่อย่างแน่ครับผม แต่ว่ามันสิมีหนูบ่ล่ะ โอ้ย เงียบกริบครับนี่ นี่ นี่ครับผม ไปลุยกันต่อครับผม สามหลังมุมนี่ เมื่อกี้เก็บมาแล้วหลังหนึ่ง เออ จะเป็นจังไดเนาะ ผลของบัดดี้ก็ขาวๆ วาบๆ วาบๆ อยู่ข้างบน ทางนี้ของช่างจ่อยครับผม เป็นจังไดบุ เสือละมัน เทิงๆ นี่บ่ โอ้ เงียบกริบครับนี่ ฟ้าลั่น ฟ้าลั่นจิ๋ว โอ้ย เขาไปกินหมดแล้วมั้ง นี่ ทางนี้ โอ้ นี่ครับนี่ ข้างนี้ที่ช่างจ่อยถ่ายให้เบิ่งก็เงียบครับผมนี่ เอ้ย เงียบกริบ เงียบกริบเบิดเลย ปากฮูนั่นก็เงียบครับผม โอ้ ช่างจ่อยขอเก็บก่อนครับ
ดูดิ โอ้โห
ไปลุ้นกันต่อครับผม หม่องที่ถ่ายให้เบิ่งเมื่อวานครับ หม่องกัดหญ้าเขียวๆ จะเป็นยังไง สักตัวไหม พอได้ขั่วบ่ เออ เงียบกริบครับผมนี่ เออ ครับผม ไปลุ้นสองหลังสุดท้ายกันครับนี่ ฟ้าลั่นหนึ่ง วงเดือนหนึ่งครับผม โอ้ แห้วอีหลีอีกแล้ว คลิปที่แล้วก็แห้วครับผม คลิปนี้สิแห้วอีกแล้วมั้ง เออ หากินแบบนี้กับแบบนี้แหละครับผม หากินกับธรรมชาตินะครับเนาะ เป็นจังไดล่ะหลังนี้ โอ้โห เงียบกริบครับผมนี่ เดี๋ยวฟ้าลั่นหลังนี้ล่ะ ฟ้าลั่นหลังนี้ก็เงียบกริบครับนี่ โอ้โห ครับผม ช่างจ่อยนึกว่าแต่ช่างจ่อยเบิ่งหมดแล้วครับ ยังเหลืออีกหลังหนึ่งอยู่นี่ครับนี่ เหลืออีกหลังหนึ่งอยู่นี่ครับนี่ ถืกพร้อมครับผม เออ สิพอได้อยากได้กินอยู่ครับนี่ ได้สิ มีถืกตัวหนึ่งครับผม เดี๋ยวช่างจ่อยจัดการกันครับ ครับผม ตอนนี้ก็ช่างจ่อยก็เบิ่งเบิดแล้วครับ เมื่อกี้นึกว่าจะเบิดแล้ว พอดีหลงไว้หลังหนึ่งครับ นี่ครับ ได้แต้มหนึ่งครับผมนี่ เออ ได้ใส่ถุงหมานนะครับ <laughs> โอ้ย นึกว่าแต่สิบ่ถืกแล้วเนาะครับเนาะ ได้ซ้ำนี่ก็โอเคครับผม ก็พอได้อยากได้กินครับ ย้ำนะครับเด้อ นี่ก็เป็นการหากินของชีวิตของคนชนบทบ้านนอกบ้านนาเฮานะครับเนาะ หากินกับธรรมชาติครับ ผู้ใดมักคลิปแบบบ้านๆ หาอยากหากินแบบบ้านนอกบ้านนาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ๊งก้างกิ๊งก้างในเด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ช่างจ่อยก็ลาไปส่ำนี้เนาะครับเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับผมในช่องช่างจ่อยครับผม นี่ก็เป็นช่วงใหม่ของช่องครับ เป็นช่วงใหม่ เป็นช่วงเข้าครัวกับช่างจ่อยครับผม นี่ก็เป็นครัวช่างจ่อยนะครับเนาะ อันนั้นก็เป็นแม่ยายครับ แม่ยายช่างจ่อยกำลังนั่งเฮ็ดหนูอยู่ครับ ที่ได้มานะครับเนาะ ได้มาว่าเฮาสิมาเฮ็ดกินกันแบบใดเนาะครับเนาะ แม่ยายเพิ่นกำลังนั่งเฮ็ดอยู่ แต่ถ่ายให้เบิ่งบ่ได้เลยครับเด้อ <laughs> เดี๋ยวตอนเอาไปเฮ็ดเป็นกับข้าว เดี๋ยวช่างจ่อยสิถ่ายให้เบิ่งครับผม ครับผม อันนี้ก็เป็นช่วงใหม่นะครับ ช่วงใหม่ของช่องครับผม เข้าครัวกับช่างจ่อยครับผม เดี๋ยวไปหาตกปลา ดักหนูยังมาได้ครับ ช่างจ่อยก็สิพามาเฮ็ดกินเนาะครับเนาะ สิเป็นทอด เป็นต้ม เป็นลาบอิหยังก็คอยติดตามกันเบิ่งครับผม แต่ช่างจ่อยอาจจะบ่ค่อยได้เฮ็ดครับ ส่วนมากจะเป็นแม่ยายครับผม <laughs> แม่ยายเฮ็ดให้กินนะครับเนาะ เดี๋ยวก็รอเบิ่งกันครับผม ว่าสิเป็นจังไดครับ ว่าสิแซ่บสินัวปานใดเนาะครับเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยครับ จักหน่อย รอจักหน่อยครับ ตอนนี้ไอ้แม่เพิ่นกำลังครัวกำลังเฮ็ดอยู่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้สิช่างจ่อยก็ไปได้หนูมา ว่าสิเฮ็ดอีหยังกินครับมื้อนี้ เห็นว่าแม่ว่าจะทอดมั้ง ทอดกินกับข้าวเหนียวนะครับเนาะ นี่ นี่ ข้าวเหนียวเฮาเหลืออยู่หน่อยนึงครับผม <laughs> ครับผม นี่ก็เป็นแม่ยายช่างจ่อยนะครับเนาะ เพิ่นสิใส่หยังแน่ รสดี โอ้ ผงนัว ผงนัว
ใส่ผงนัว
นี่ ใส่ผงนัวครับผม เข้าท่าครับ เข้าท่า
ใส่รสดีหน่อยนึง
รสดีหน่อยนึงครับ ทอดครับผม
ทอด
แม่เพิ่นจะทอด ทอดกินกับข้าวเหนียวเนาะ ข้าวเหนียวเหลือหน่อยนึงครับ
คลุกให้มันเข้า
กัน นั่นเป็นไง นั่นๆๆๆ โอเค คลุกเคล้าเรียบร้อย มาแล้วครับ นี่ นี่ กระทะมาแล้ว กระทะมาแล้ว น้ำมันมาแล้วครับผม นั่น ใส่น้ำมันเรียบร้อย
เดี๋ยวทอดเตาถ่าน
ทอดเตาถ่านครับ เพิ่นว่ามันจังสิ อันนี้
มันจังสิเหลือง
มันจังสิเหลืองแซ่บเพิ่นว่า นี่ จะตั้งน้ำมันให้ฮ้อนครับผม สักครู่ครับ สักครู่ นี่ มันฮ้อนๆ แล้วก็ใส่ลงไปครับผม นี่ เดี๋ยวก็เหลืองอุ้ยหุยครับผม นี่ ได้การครับ
ทอดหนู
ทอดหนู ทอดหนู
ทอดหนูนา
ทอดหนูนาครับผม แม่เราบอกทอดหนูนาแล้วว่า เราอยากพากย์ <laughs> นี่ครับหากินครับผม หาอยากหากินนะครับเนาะ หาอยากหากินแบบบ้านนอกบ้านนาเฮาก็แบบนี้แหละครับผม ได้มาก็มาทอดมาขั่วแน่อ่อมแน่ครับผม เดี๋ยวจะเป็นช่วงใหม่ของช่องเลยครับเด้อ ช่วงเข้าครัวกับช่างจ่อยครับผม โอ้ย เหลืองอุ้ยหุยครับผม นี่ อีกเมนูครับ ทอดปลาครับผม ปลาที่ช่างจ่อยไปตกเบ็ดมาได้เนาะครับเนาะ นี่ เบิ่งนี่ เบิ่ง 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 นี่ครับ เหลืองอุ้ยหุย โอ้โห เป็นตาแซ่บครับผม เรียบร้อยครับ ทีนี้ถึงเวลากินครับผม นี่ อันนี้ก็เป็นลุงนะครับ ลุงพี่เมียครับผม นี่ครับ แซ่บครับผมนี่ โอ้ย เหลืองอุ้ยหุยเลยครับเนี่ย
มันเปื่อย
เดี๋ยวทอดปลาครับ ช่างจ่อยสิฟ้าวกินข้าวกันครับ เพราะว่ามื้อนี้สิเดินทางไปเฮ็ดงานนครปฐมนะครับเนาะ อีกจัก 4-5 มื้อไปแหละ หลังจากลงคลิปนี้แล้วก็สิ อีกหลายมื้ออยู่ครับ ก็สิได้ลงนะครับเนาะ
อ้าว หาง เอาถ้วยมาใส่หาง
นี่ครับนี่ โอ้ กินกับข้าวเหนียวครับผม ไป ช่างจ่อยขอตัวกินข้าวกันครับ เดี๋ยวจะได้เดินทางไปนครปฐมนะครับเนาะ